มีสองยี่ห้อครับคู่มือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ทุกทุกทุกคนนะคะ ที่เขามาเบิ่ง channel ของสเปคคูโบต้านะคะ
ผมบ่ได้
วันนี้เปนำรถ L สี่ศูนย์สองแปด นะคะ มามาส่งกับคุณแม่ทองรัตน์เอ้ยคุณแม่ทองจันทร์บุญรัตน์นะคะขออภัยค่ะว่าผิดอีกแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นเพิ่นซื้อเงินสดเลยนะคะ ในราคาหกแสนสามหมื่นห้าพันนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่พิเศษมากเลยนะคะ ก็คือได้ทั้งหมดอุปกรณ์ได้ทั้งหมดสามชิ้นเนาะค่ะ จะมีใบมีดนะคะ มีผานนะคะ แล้วก็มีตัวจอบหมุนนะคะ มีครบทั้งหมดเลยนะคะ ในราคาหกแสนกว่าบาทเองนะคะหกแสนสามกว่าๆนะคะเนาะ นี่ค่ะเพิ่นเลือกเป็นมาเป็นผานหกนะคะ ดี เอส สองสองหก อี Pro นะคะ แล้วก็เป็นตัวจอบหมุนนะคะนี่ค่ะ จอบหมุน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้านะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า ก็ถือว่า
ถูกบ่ครับ
เป็นตัวจอบหมุนที่เขาใส่กับรถหลวนสี่ศูนย์นะคะเนาะมื้อนี้ก็ได้เอามาส่งอยู่บ้านนะคะเพราะว่าเป็นมื้อฤกษ์ดีฤกษ์งามเนาะค่ะเนาะ
พอได้เนาะครับ
คันไผอยากจะได้รถนะคะก็
ครับ
อยากจะได้รถไปใช้งานแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ในราคาเงินสดหรือว่าอยากได้จะเป็นว่างดาวฟรีดาวก็สามารถติดต่อกับเซเปมาได้นะคะเด้อ อ่าตามช่องทางที่เปลงคลิปไว้นะคะ แล้วก็จะให้เบอร์โทรไว้ทางใต้คลิปเก่านะคะ บริบริการดีไม่มีทิ้งไม่มีเทนะคะ แล้วก็ดูแลตลอดนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ